สวัสดีครับ ผมคือ Knight Spirit และวันนี้ผมจะกลับมา cast เกม Dark Souls สอง ใน part ที่ เจ็ดจุดห้า นะครับ ทำไมถึงเป็น เจ็ดจุดห้า เพราะใน part ที่ เจ็ด ครับ ผมไม่สามารถที่จะล้ม Lost Sinner ได้ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครับ ผมจึงหาทางเพื่อที่จะมาฟาร์มไอเทมเพื่อจะไปจัดการกับ Lost Sinner นะครับ และแน่นอนครับ ระหว่างการฟาร์มมันเอง ผมก็ได้พลาดท่าเสียทีตายไปครับ และก็รู้ๆกันอยู่ว่า ผมคงหวังอะไรกับ soul หนึ่งแสนที่ค้างอยู่ในห้องนั้นไม่ได้แล้วครับ เพราะว่ามันหายไปแล้ว นี่นะเขาเรียกว่าความโง่ของคนเราครับ ความประมาทของคนเราครับ และถึงและเพราะอย่างนั้นครับ ผมจึงบีบ soul ที่เป็น soul ธรรมดาทั้งตัวทิ้งครับ เพื่อที่จะเอามาอัปเกรดเลเวลของตัวเองครับ ก็จาก ยี่สิบสอง เป็น สามสิบหก นะครับ ได้แค่นี้ครับจริง และตอนนี้ผมก็จะลงไป The Gutter นั่นเองนะครับ แต่ก็ตายอยู่ดีครับ มีอาจต้านทานครับ จริงๆ ตอนแรกผมกะว่าจะลงไป The Gutter นะครับ แต่ตอนนี้ผมคงต้องเปลี่ยนใจแล้ว <laughs> ตาย เอ้ย ทำไงดีวะเนี่ย ผมคงไม่มีทางเลือกครับ ต้องบีบ soul เพิ่มมั้งครับเนี่ย ผมคงจะไม่ใช้ของลาใจแอนนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใช้ soul ของลาใจแอน แล้วก็ soul ของ Dragon Slayer ผมก็คงจะไม่ใช้ครับ บีบทิ้งครับ เขาเรียกว่าเสบียงฉุกเฉินครับ อย่างนี้ แล้วก็บีบของเจ้ากิ้งก่าสองสองตัวครับหนึ่งขาอะไรวะสองกิ้งก่าสองตัว แล้วก็ขาหนึ่งคู่ใช่ไหมครับ โอเค ตอนนี้ผมก็จะมี soul สองหมื่นสองนะครับ ผมยังคงแน่วแน่ที่จะลงไป The Gutter นะครับ เพราะว่าเป็นขั้นตอนแรกที่ผมจะได้ลงไปทำสิ่งที่ผมต้องทำครับ โอเค ไป คุยกับคุณแมวครับ คุณความจริงผมควรจะมาแนะนำเธอให้พวกคุณรู้จักตั้งแต่แรก แต่ว่าผมไม่ได้มาซื้อของเธอเลยครับ สิ่งที่ผมไปซื้อจากเธอก็คือแหวนแมวครับ เพื่อที่จะลงไป The Gutter นั้น ต้องกระโดดจากที่สูงมากๆครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้แหวนแมวซึ่งจะทำให้เราสามารถกระโดดจากที่สูงลงไปได้ครับ โอเค โดยที่ไม่ตายนะครับ นี่ครับ ดูสิครับว่าผลจะดียังไงครับ รับประกันด้วย Humanity Human Effigy หนึ่งเม็ดครับ โอเค ทำไมต้องกิน Human Effigy เอ้ย ทำไมต้องบิดชิมครีมจุ่มนมครับ เพราะว่าผมจะได้เลือดเต็มครับ จะได้มั่นใจได้ว่าผมจะรอดแน่นอน นี่ขนาดมีแหวนแมวครับ ถ้าไม่มีแหวนแมวนี่คงจะตายไปแล้วครับ เดี๋ยวกินต่อ โอเคครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงฟาร์มของล้วนๆนะครับ ถ้าหากว่าใครไม่ต้องการจะดูผมฟาร์มของก็ให้ไปดูต่อที่ part แปดเลยนะครับ โอเค หรือถ้าอยากจะดูผมตายบ่อยๆก็มาดูต่อได้ครับ โอเคครับ ที่นี่ครับคือ Grave of the Saints นะครับ เป็นที่ที่จะมี Rat King อยู่นะครับ เป็น Covenant ครับ แต่ว่าผมจะไม่เข้าที่นี่ครับ ผมแค่มาวางไว้เพื่อเป็นจุด save ของผม เพราะว่าการที่จะลงไปข้างล่างมันต้องลงไปอีกครับ ลงไป The Gutter จะต้องลงไปอีก ลงไปอีกนะครับ เป็นไงครับ มันไกลเหลือเกินนะครับ ไอ้กี้เอ้ย ผมก็ไม่น่าประมาทเลยจริงๆ ถ้าผมไม่ประมาทป่านนี้ผมคงจะนอนตีพุงตี Lost Sinner ตายไปแล้วครับ แต่ว่าผมประมาทไปครับ ที่ไม่อัปเกรดเลเวลตัวเอง แล้วก็เก็บ soul ไว้มากเกินไป เพราะผมก็ตายครับ เรียบร้อยครับ ถ้าหากว่า part ถ้าหากว่าไม่อยากดูผมฟาร์มของก็รอดู part แปดนะครับ ตามนั้นครับ ส่วน part นี้ผมก็คงจะไม่พูดอะไรมากครับ ผมก็จะไปฟาร์มเรื่อยๆ ใน part เจ็ดจุดห้า นี้ครับ ผมก็จะเอาไอเทมที่ผมต้องการมาเรื่อยๆครับ โอเค เป็นแผนนะครับ มันต้องลงไปตรงเนี้ย อึ๊บ โอเค อ้าว ตายได้ไงวะ เอ้า ตายแล้วอย่างนี้ทำไงอ่ะ ตายเฉยเลย อะไรวะแหวนแมวกูใส่หรือว่ามันยังไม่เบาพอ อืม คุณภาพดึงออกด้วย แต่ว่านี่สองอย่างนี้จะช่วยได้ โอ้ยต้องบีบแมฟิจิกเม็ดนะครับ โอเคครับ เอาใหม่ครับ โดดใหม่ โอเค เอ้ย เมื่อกี้มันเซ็ตมังกรนี่หว่า มันแฮกแน่เลย part นี้เป็น part ฟาร์มของล้วนๆนะครับ ทำไงดีอะ คือไม่น่าจะรอดจากตรงนี้ได้ครับ ฉันลองวิ่งดู เรียบร้อยครับ เป็นศพอีกรอบนึงครับ การตายหลายๆรอบเป็นเรื่องธรรมดาของ Dark Souls ครับ โอเค ยังไงก็ต้องพยายามต่อไปครับ ที่จะลงไป แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนี้ทำยังไงถึงจะพังครับ ไหนลองวิ่งชนมันดิ เผื่อมันจะพัง อื้อ อ่า ไม่ถึง นะครับ ทำยังไงดีนะ มีบอสตัวไหนที่เรายังไม่ไปฆ่าบ้างเนี่ย เผื่อจะไปฆ่าเพื่อเอาโซลได้ เซ็งเลย กลายเป็นว่าผมกลายเป็นตัวกระจอกงอกง่อยไปเลย หลังจาก ไอ้นี่นะ ผมคงจะลงไปไม่ได้แล้วล่ะ เปลี่ยนที่ไปแล้วกัน โอ้ย แย่ที่สุดเลย ผมก็คงต้องใช้ความสามารถของตัวเองครับ ไปฟาร์มโซลหลังกล้องนะครับ โอ้ เซ็ง อับอายขายที่หน้าจริงๆครับ ที่ต้องมามีสภาพอย่างนี้ต่อหน้าคนดูนะครับ โอเคครับ โซของผมอยู่ในระดับที่ไม่มากนะครับ เพราะฉะนั้นผมคงจะฟาร์มโซจากคนอื่นได้ไม่ยากครับ โอเค เพราะฉะนั้นสำหรับใน part นี้นะครับ ผมอาจจะต้องไปฟาร์มโซหลังกล้องซะหน่อยครับ หรือว่าอยากจะดูก็ดูไปครับ <laughs> ถ้าไม่อยากดูใน part นี้ครับ ก็ไปดู part แปดนะครับ โอเค แต่ใน part นี้ผมต้องไปฟาร์มโซครับไม่ดิ พามาผิดที่แล้ว อัพเวลก่อน อัพเวลก่อนไป เฮ้ย เพิ่งแปดนาทีเองเหรอ บ้านะ โอเคครับ เดี๋ยวนะ โอเค คราวหลังก็จะได้ดูได้ว่า เราใช้ เราได้ cast เกมไปดูทั้งหมดกี่นาทีนะครับ เดิมทีผมไม่เคยดูครับ ผมเลยไม่รู้ โอเคครับ อัพเวลก่อนดีกว่า part นี้จะเป็น part แบบว่าผมต้องสั่งสม สั่งสมประสบการณ์เพื่อจะไปสู้กับ Lost Sinner ล้วนๆนะครับ โอเค แล้วก็อัพ status เผื่อครับ เพื่อที่จะได้ไปใช้อาวุธชิ้นใหม่ด้วยครับ โอเค ไปดีกว่า มันใส่เซตอะไรอ่ะ ของใส่เซตของ ดี แอล ซี ตัวใหม่ ไป วิธีฟาร์มก็แสนง่ายครับ โอเคครับ ต้องไปฟาร์มที่นี่ก่อนแล้วนะ การรอให้คนมาพาไปฟาร์มนะครับ มันอาจจะนานสักนิดนึง ก็ฟาร์มล้วนๆนะครับ ไม่มี ไม่มีสาระหรือว่าดำเนินในเรื่องอย่างไรครับ เพราะว่าความประมาทของตัวเองครับ โอเคครับ นี่จะเป็นครั้งแรกในเกมครับที่ผมได้ใช้ White Side Soft Stone ครับ โอเคครับ วางทรายไว้ครับ หลังจากนั้นรอครับ ถ้าหากว่าทำการรอเป็นเวลา สัก สองสาม นาทียังไม่มีคนมาอัญเชิญ ผมก็คงต้องเปลี่ยนที่นะครับ แล้วก็หรือไม่ก็จะไปฟาร์มหลังกล้องโดยที่จะไม่ cast นะครับ น่าอายจริงๆเลย แต่ยังไงซะผมก็ว่าจากที่ผมเคยเล่นมาน่าจะมีคนมาอัญเชิญผมที่นี่แหละ ท้องฟ้ามันครึ้ม มันครึ้มมองอย่างนี้ เออ ยังไม่มีคนเชิญเลย บีบโซก็แล้ว ทำนู่นทำนี่ก็แล้ว พัฒนาตัวเท่าที่ตาม ตามที่ทำได้นะครับ ยังไม่มีคนเชิญเลยครับ ความจริงในระดับเลเวลนี้แล้วก็ในระดับโซนนี้น่าจะมีคนอัญเชิญนะครับ แต่ว่ากลับไม่มีฮะ คิดผิดจริงๆนะ โอเค ไม่มีคนเลยครับ จริงๆ หรือว่าผมวางผิดที่ cancel ไปก่อน ไม่ดิวางไว้แล้วแหละ แล้วเดี๋ยวผมจะเดินกลับไปที่บอนไฟแรก เพื่อเพื่อเป็นการฆ่าเวลาครับ ไม่ให้คนดูเบื่อ แต่เขาคงเบื่อครับ เพราะว่ายืนเล่นยืนรอเป็นเวลาสองนาทีครับ โอเคครับ ตีแรงขึ้นมาหน่อยครับ อืม แย่ชะมัด การไปวางทรายที่ทรายการไปวางทรายที่บอนไฟแรกของที่นี่น่าจะ work กว่านะครับ ผมจะไม่เสียเวลาสู้พวกมัน เป้าหมายหลักของเราคือการฆ่าบอสอย่างเดียวครับ สำหรับคนที่ฟาร์มโตนะครับ อาจจะได้ครั้งละหมื่นสองหมื่นนะครับ ยกโล่ไปเถอะครับ ผมไม่สู้คุณหรอก ผมไม่อยากเสียเวลาครับ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย จะตามมาถึงนี่ทำไมกันนะ ตามมาทำไม นั่งบอลไฟหนีครับ นี่ เฮ้ เรียบร้อยครับ แล้วก็ไม่มีใครตามเรามาได้ครับ หาที่วางไฟดี วางบนนี้เลยครับ โอเคครับ หลังจากนี้ก็รอครับ รอจนกว่าจะมีคนอัญเชิญผม มันต้องมีแหละครับ มันต้องมีคนอัญเชิญ ผมหวังว่าอย่างนั้นนะ โอเคครับ ขอพูดอีกครั้งนึงครับ part นี้เป็น part ฟาร์ม soul ล้วนๆนะครับ ถ้าหากว่าเบื่อหรือว่าไม่อยากดูแล้วก็ไปรอดู part แปดเลยครับ นะครับ ไม่มีคนอัญเชิญเลย ทำไมวะ จังหวะที่นั่งรอเนี่ยมันน่าเบื่อที่สุดครับ เสียง เสียงอะไร ความจริงการไปฟาร์มที่รูนซินอน่าจะดีกว่านะครับ แต่ว่า เออ มันทางไกลอ่ะ มันต้องเดินไกลครับ นี่ครับ มีคนเชิญแล้ว ในที่สุดก็มีคนเชิญผมสักที เยี่ยมเลย เรียบร้อยครับ มีคนเชิญสักทีครับ โอเค แหน่แหน่สวัสดีครับ สวัสดีครับ รอผมด้วย นะครับ ดูท่าจะเป็นนักเวทนะครับ เพิ่งจะมาที่เป็นครั้งแรกสินะ โอเค ช่วยเอง เอ้ย เดี๋ยว ปกติตัวนี้ผมฟันสามทีน่าจะตายนะครับ แต่ว่าทำไมไอหมอนี่มันถึงได้ฟาร์มมาสักมาฟาร์ม ไม่ดิ หรือว่ามันเล่น New Game Plus วะ ไม่ดิ มันน่าจะ Bonfire Exotic มากกว่า โอเค life gem เออเฟเดริก เรียโน่เหรอ เฟเดริก เรียโน เห็นไหมครับว่ามัน moonwalk ถอยมาได้ งงเหมือนกัน เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เขาทำอะไรอ่ะ ฮะ What <laughs> ทำไมมันช้านานจังวะ โอเค เหมือนกับว่ารอ รอให้ผมมายืนในวงเวทฮิวนะครับ จะได้ฮิวให้ได้ ได้ไงอ่ะ ผมไม่เข้าใจเลยว่าศาสตร์ของการฮิวนี่มันทำได้ยังไง รอให้ชาร์จ ชาร์จไว้จนกว่าจะมีคนมา มายืนในวงเหรอ แปลกดี อย่างน้อยครับในตานี้ครับ ผมก็น่าจะได้หมื่นโตแล้วครับ นะครับ ผมต้องฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ผมแนะนำให้เขาอัญเชิญ Master Lead Master Raid เจเลคอออกมานะครับ เพราะว่าเป็น เอ็น พี ซี ตัวสำคัญในการช่วยต่อสู้เลยครับ แต่ไม่มีเนื้อเรื่องเป็นของตัวเอง แย่ชะมัด ไม่รู้ทำไมคนทำ Dark Souls สองถึงไม่ทำเนื้อเรื่องของตัวละครให้ครบนะครับ ไม่เหมือนในภาคแรกเลย ภาคแรกนี่แทบจะครบทุกตัว ดูดิครับ โอ้ย ตี ตี Dragon Rider ทีละแปดสิบเองเนี่ย อื้อหือ จะกิ้งทำไม เฮ้ย บ้าเอ้ยโดนโจมตีจนได้ แล้วเหอะ ยังไงก็ได้หมื่น อ้าว สามพันหก <laughs> ได้แค่สามพันหก โอ้ โอ้ ต้องทำกี่ครั้งวะเนี่ย โอ้ สุดยอดเลย ได้แค่สามพันหก โอเค บ๊ายบาย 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 ทำไมได้โซแค่สามพันหกวะ น้อยจุงเบยนะครับ ไม่คุ้มค่าเลยครับ <laughs> ไม่คุ้มค่าที่รอเลยครับ เออ ผมว่านะ ผมเลิก ผมเลิก cast ดีกว่า ใน part นี้ครับ ผมว่าผมไปฟาร์มของผมคนเดียวเงียบๆดีกว่านะครับ โอเค สำหรับ part เจ็ดจุดห้า นี้ครับ มีไว้ก็มีไว้ประดับ channel อย่างเดียวครับ จะดูก็ดี ไม่ดูก็ดีครับ แค่นี้ครับ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ